มันคือหมึกแหละที่ดึงแรงๆอะนะ
เมื่อกี้มันงอเลยนะเนี่ย
มันต้องช็อตแล้วแหละ
ก้อยนะเป็ดงอเลยนะเมื่อกี้
ตกหมึกได้ปูใน Pattaya
คุณหนึ่ง
ป้าบุญหนึ่ง
ดูทุกคนต้องเฮ็ดตัวดีๆเข้าใจปะ
พ่อมึงพ่อมึงสองสาม สวัสดีค่ะคุณบอมวันนี้เราจะไปไหนกันคะ
วันนี้เราจะไปตกหมึกดำน้ำลงเรือล่องแก่งเราไป one day trip กันตอนนี้ก็ประมาณโมงแล้ว10 โมงเช้า10โมงเช้า
10โมง 10 โมงเช้า
ยังไม่ได้ออกเลย one day trip
ค่ะโกโก้สวัสดีค่ะวันนี้เรากำลังเดินทางไปที่ Pattaya ที่ร้านอาหารครัวป้าบุญนะคะมีอะไรนะบ่อปลาคาร์ฟ
เดินทางไปแลนด์มาร์คแรกกัน คาเฟ่ครัวป้าบุญหนึ่งนะคะ ออกมาก็สายแล้วนะเนี่ย คุณบอมนี่นะ ตัวดีเลย
บอกทางแม่
เข้าชานบอกอยู่
บอกกันอยู่คุยกันอยู่ในฝันเมื่อกี้
บอกนะ ครัวป้าบุญเดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางเข้าไปหาอาหารกินนะคะกินอาหารไม่ใช่หาอาหารกินอะไรวะตอนนี้เราถึงครัวป้าบุญแล้วนะคะเดี๋ยวเรากำลังไปดูบรรยากาศป้าบุญหนึ่งใช่ป้าบุญหนึ่ง นี่อันนี้คือบรรยากาศนะ
กูทุกคนต้องเฮ็ดตัวดีๆเข้าใจปะถ้าเขาจะมาหลายอย่าดื้อใช่ไหม
เข้าใจไหม พ่อมึงพ่อมึง
เดี๋ยวมันจะดูดนิ้ว
โอ้ยคุณบอมคุยกับปาก็รู้เรื่องด้วยนะคะ ต้องมีคอนเทนต์ตลอดเลยคนนี้ตลกมาก
ดีค่ะมา5ที่ค่ะนั่งตรงไหนได้บ้าง
น้ำบอดเหรอคะ ใช่ค่ะน้ำบอดจะอยู่ฝั่งนู้นนะคะ โอเคค่ะ
ป้าบุญคาเฟ่นะคะมีทั้งหมด 7 สาขานะคะ ที่สาขาที่เรามาเนี่ยคือสาขาที่ 1 นะคะ มีสถานที่พักผ่อนหย่อนใจห้องคาราโอเกะสุขาแล้วก็มีสนามเด็กเล่นให้เด็กเล่นแบบนั้นด้วยเลยนะคะ ใครนะคะที่มาบางแสน Pattaya นะคะ สามารถแวะเที่ยวกันได้นะคะ
ตอนนี้เรามานั่ง สั่งอาหารก่อนนะคะ 1 2 3
ต้องนัดกันสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าขออวดเล็บสักหน่อยนะคะ เพราะว่าลำบากนิดนึงตอนติดอยู่บนรถนะคะ สั่งอาหารกันเถอะ
อะไรอ่ะกินแบบธรรมดาเหรอ
อันนี้ก็คือเมนูอาหารนะคะ แล้วก็ราคานะคะ ตามที่เห็นเลย ระหว่างที่สั่งอาหารอยู่นะคะ สั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เดินเล่นรอนะคะ ระหว่างรออาหารนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศรอบๆร้านกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ คุณแจงเดี๋ยวนำทางไปเลยนะคะ นี่นะคะจะเป็นน้องกระต่ายนะ เต่าตรงนี้ด้วยนะคะ เต่าด้วย
โอ้ในระหว่างรอนี่ได้ชม
อันนี้มีเต่านะ เต่าประมาณ 8,000 ปีแล้วนะ ระหว่างรออาหารนะคะ มีสัตว์ที่น่ารักให้เราชมเยอะแยะเลยนะคะ นี่จากจะมีเต่ากระต่าย แล้วมีหมูด้วยนะที่บอกว่ามีหมูเมื่อกี้นี่นอนอยู่นี่ อันยองหนูกินเยอะจนท้องป่องแล้วลูก ฮัลโหลฮัลโหล จิ้ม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  อันนั้นหมู อันนี้อะไรอ๋อไม่ใช่เหรอ ใครนะคะที่มา Pattaya ต้องมาที่นี่เลยนะคะ ร้านนี้เลยนะคะ เป็นครัวป้าบุญคาเฟ่นะคะ ข้างในจะเป็นคาเฟ่ย่อมๆนะ จริงแล้วมันมีน่าจะทั้งหมด 2 หรือ 3 สาขานะคะ แต่ว่าสาขาที่เรามาเนี่ยมันจะเป็นสาขาหนึ่งนะคะ
เนาะอันนี้สวย โอเคเอา โอเคเอานี้เนาะ
นี่ตอนนี้อาหารมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอาหารว่ามีอะไรบ้างนะคะ
วันนี้ต้อง กินหอยกันบำรุงหอยเยอะๆ
คนนี้หล่อสุดในแก๊งแล้วนะคะ
โอ้ยใครแกล้งพี่บูมเนี่ยระหว่างนี้นะคะ ทุกคนก็ทานอาหารกันก่อนนะคะ โอ้โอเค อร่อยมากนะคะ ดูจากการกินของคุณแจงนะคะ
ก็ทานอาหารเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็กำลังจะเดินทางต่อไปที่คาเฟ่ วันเวลาคาเฟ่ Pattaya นะคะ
ตอนนี้เรากำลังเข้าป่าไปเก็บเห็ด เรากำลังเข้าป่าไปเก็บเห็ดกัน
นี่คือคาเฟ่ที่ผู้ชายเลือกนะคะ เข้าป่ามาคาเฟ่ที่ผู้ชายเลือกก็คือชีวิตลำบากมากนะคะ
ถึงแล้วคาเฟ่ที่ผู้หญิงเลือก Sunny Brown Cafe Pattaya นะคะ เป็นคาเฟ่ริมทางโทนสีขาวสไตล์มินิมอลนะคะ เกาหลีเกาใจกันเลยทีเดียวนะคะ ริมทะเลด้วยนะ มุมถ่ายรูปชิคๆเนี่ยเยอะมากนะคะ เดินทางมาก็สะดวกสบายนะคะ สามารถถ่ายรูปแบบกดชัตเตอร์กันรัวๆเลย และที่สำคัญนะคะ ก็คือเหมือนพาน้องหมาน้องแมวมาได้ด้วยนะเนี่ยและที่สำคัญของ Sunny Brown Cafe นะคะ ก็จะมีในส่วนของขนมปังเบเกอรี่นะคะ ที่น่ากินมาก มากนะคะ ใครนะคะที่ชอบของหวานนะคะ อย่าลืมมาชิมกันที่นี่ได้เลยนะคะ Sunny Brown Cafe X Pattaya
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านแม่ค้ารุ้งนะคะ รองเท้ามือสองนะคะ ที่ Pattaya นะคะ รบกวนสอบถามนิดนึงค่ะ มีชั้น2ด้วยใช่ไหมคะ อ๋อ ก็คือสามารถขึ้นไปได้เลยใช่ไหมอ๋อ ขอบคุณค่ะ นี่นะคะ มันมีชั้น2ด้วย ชั้น2แล้วก็ชั้น3เดี๋ยวไปดูก่อนว่าชั้น2มีอะไรบ้าง นึกถึงแอมมี่เลยอะลาบูบูตัวใหญ่ อันนี้ก็มือสองไหมเนี่ย เนี่ย อันนี้ก็มือสองนะเนี่ย เนี่ย
อุ้ย
นึกถึงหลานเลยอะ
เท่าไหร่อ่ะ
เท่าไหร่เนี่ยลาบูบูเนี่ย หลานจะได้ลาบูบูหรือเปล่าเนี่ยอันนี้รองเท้าเด็ก นี่รองเท้าเด็กนะคะ3ชั้นนะ เหมือนที่พนักงานเขาบอกเมื่อกี้เลย นะ ถึงแล้วค่ะ จุดที่3ก่อนไปตกหมึกนะคะ อันนี้ก็คือเปลี่ยนชุดมาแล้วเรียบร้อยนะคะคุณแจงนี่ จุดที่3นะคะ จุดชมวิวนะ คือมองไปคือจะเห็นแหลมบาลีไฮนะคะ แหลมท่าเรือนะคะ ที่เรากำลังจะไปตกหมึกกันนะ อันนี้ก็คือเหมือนแวะถ่ายรูปก่อนเนาะนี่ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ท่าแหลมบาลีไฮนะคะ ไปตกหมึกกันนะที่ Pattaya นะคะ นี่คือบรรยากาศแหลมบาลีไฮนะคะ เมื่องานโทรตามแล้วนะคะซิตี้นะคะ Pattaya ซิตี้ก็คือจอดรถตรงส่วนนี้นะคะ จะเป็นจอดรถฟรีนะคะ ตอนนี้ทีมงานก็คือกำลังรีบเดินกันไปละท่าแหลมบาลีไฮท่าแหลมที่เราจะไปเกาะล้านกันเนี่ยแหละ แล้วการที่เราจะไปตกหมึกเนี่ยต้องนั่งสปีดโบ๊ทอะค่ะ เข้าไปในคาเฟ่ไปนะคะ ชื่อคาเฟ่ว่าลืม
ชื่อคาเฟ่อะไรอ่ะ
ลืม The Sun Cafe โทษที ลืมพอดีเมื่อกี้พนักงานนะคะ บอกว่าให้ไปที่ท่าแหลมตรงส่วนนู้นนะ ไปแล้วนะคะ เพราะว่าก็เป็นรอบทุกๆ1ชั่วโมงที่เราจองไว้อะค่ะ จะเป็นรอบกี่โมงนะคะ คุณบอม
17 นาฬิกา
ใช่ก็คือ5 โมงเย็นนะคะ
นี้กี่โมงแล้ว
เร่ง 17ก็จะอีกประมาณ7 นาทีอ่ะ
ทันหรือเปล่า
นั่นน่ะสิเพราะว่าเขาโทรตามแล้ว
ตับดินแตกอะ
เออ เอานะคะกำลังรีบไป ตกหมึก Pattaya ครั้งแรก แพแรกน่าจะเป็นแพนู้นไหม เอ้ยอีก5 นาทีทันอยู่นะคะ ตอนนี้อีก5 นาทีทันอยู่แพแรกไม่ใช่หรอ ก็บอกอยู่แพแรกขวามือ The Sun Chef Cafe ใช่ไหมคะ The Sun Cafe เขาบอกว่าพี่เขาจะใส่เสื้อสีส้มหันมา
เนื้อนี่สีส้มไง
หันเห็นแต่สีขาว เมื่อกี้เดินผ่านไปเห็นแต่สีขาว
ผมกำลังจะบอกพี่เลยว่าผมใส่สีขาว
ที่เดินเลยกันไปแพอื่นเมื่อกี้ก็คือเข้าใจผิดนะคะ สรุปแล้วน้องใส่เสื้อสีส้มถูกต้องแล้ว แล้วก็ใส่เสื้อแขนยาวสีขาวค่ะ
อันนี้เขาลดโปรโมชั่นไหมคะพี่หรือว่าราคานี้อยู่แล้ว ไม่รู้เหมือนกัน เราสามารถเอาหมึกกลับบ้านได้ไหมคะ
ได้ครับ
ก็คือเหมือนสมมติเราตกได้สัก 20 โลเราก็เอากลับได้ใช่ไหม
ไม่เดี๋ยว
เดี๋ยวเราดูแล้วดูคุณบอมจะตกได้จริงไหม
พอไหม20อ่ะพอไหม20อ่ะพอไหม20อ่ะ
โม้มาก
เอามาขายตรงเนี้ยลงแพปุ๊บขายเลย
ก็เป็น
มาจากกรุงเทพอันนี้มาจากบ้านนอกอันนี้
มาจากสงขลาคนสงขลา
เป็นคนนคร
นะคะเลย ของเราน่าจะเป็นลำไม่มันมีสองลำลำสี
เนี่ย
จะเป็นคันสีขาวนะคะ ตกตาย อันนี้คือเรือสปีดโบ๊ทนะ ตามชื่อเลย The Sun
ไม่ได้นุ่นถามไปแล้ว
ถามว่า
ไม่เอาแหมาหวานได้
ไม่ได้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  เดินทางมาทั้งหมด 5 นาทีมันจะเป็นคาเฟ่ตกหมึกกลางน้ำนะคะ สามารถอยู่ได้ถึง 5 ทุ่ม เติมอะไรแล้วนะคะ เวียนหัวละ หัวโขก คาเฟ่นะคะ คือบรรยากาศรอบนอกก็คือตอนที่เรามาเนี่ยคือมันเป็นรอบของ5 โมงนะคะ มันก็เลยจะมีคนที่มาก่อนและ รอบแรกที่เขาเปิดอาจจะเป็นรอบ4 โมงเย็นนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศของคนที่มาพร้อมเราแล้วก็คนที่มาก่อนนะ ตอนช่วงหัวค่ำนะช่วงเวลา5 โมงครึ่งนะคะ เราจะนั่งตรงไหน คือถ้าริมแล้วมันเป็นอันนี้ก็คือเป็นเสีย2,000
ใช่ค่ะเสีย2,000เนี่ยอาหารให้5อย่าง
ไม่แบบนี้เราต้องสั่งอาหาร 2,000 นะ คือฝั่งนู้นคือมีคนจองหมดแล้วใช่ไหมคะ ไม่เราเอาถ่ายรูปสวยผู้หญิงถ่ายรูปสวย ว่าฝั่งนี้มีไฟอ๋อไฟตรงนี้ใช่ไหมคะเนี่ย อ๋อไฟเมืองไม่เป็นไรค่ะตอนนี้เราเลือก
เราไม่อยากสาระเรามานั่งเร็วๆ
ต้มยำทะเลทะเลน้ำข้นก็ได้ค่ะ เอาเป็นแซลมอนซาซิมิค่ะ เป็นเซตนี้ ใช่ใช่แต่คือไปถ่ายรูปไปถ่ายอะไรข้างบนได้อยู่ปกติอ๋อ
เรามีเบ็ดให้นะคะ
ค่ะ
เป็นโต๊ะ P5 จุดบริการ
P5 แล้วมันมีเหยื่อมีอะไรด้วยแล้วใช่ไหมคะ ไปไหนกันมาคะเนี่ย
จะไปตกหมึก
แล้วจะตกได้ไหมคะเนี่ย
ได้ มันต้องได้
เอ้ย เบ็ดนะคะ นี่คือเบ็ดนะคะ ก็เดี๋ยวระหว่างรอทีมงานเตรียมเซตตกหมึกนะคะ ไม่รู้จะได้ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปรีวิวสถานที่คาเฟ่ตกหมึกนะคะ The Sun Cafe นะคะ ตกหมึกกลางทะเล Pattaya นะคะ Pattaya ใต้นะ แล้วตอนกลางคืนนะคะ เขาจะมีดนตรีสดตรงนี้ด้วยนะ เป็นเล่นดนตรีสดตรงนี้ คิดว่าน่าจะใช่นะ ตอนเย็นเขาจะมีเล่นดนตรีสดตรงนี้ใช่ไหม ประมาณกี่โมงคะ ทุ่มหนึ่งอ๋อขอบคุณค่ะ เราจะพาขึ้นไปดูข้างบนนะคะ ว่าข้างบนเนี่ยเป็นวิวบรรยากาศแบบไหนบ้าง ซึ่งพนักงานเมื่อกี้เขาบอกว่าจริงๆแล้วเมื่อก่อนนะมันสามารถนั่งข้างบนได้ แต่ว่าตอนนี้คือนั่งไม่ได้เพราะว่าบางทีพายุเข้าแล้วข้าวของมันจะค่อนข้างแบบกระจัดกระจายอ๋อด้านบนก็จะเป็นหลังคาปกตินี่แหละค่ะ เป็นวิวถ่ายวิวด้านบนนะคะ สวัสดี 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 เมื่อกี้ไปดูบรรยากาศข้างบนตรงนี้มาแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาดูบรรยากาศการตกหมึกนะคะ เดี๋ยวต้องให้คนที่เขารีวิวเก่งที่สุดในโลกนะคะ เป็นคนรีวิวนะคะ คุณบอม วันนี้มาทำอะไรคะ รีวิวการตกหมึกหน่อยค่ะ ก็คือเขาจะทำยังไงบ้างคะการตกหมึก
กระตุกกระตุก อันนี้ไม่รู้นะมั่วเอา
อันนี้คือคันเบ็ดใช่ไหม
ใช่ครับมันของแพรมีให้
ตกหมึกนี่เหมือนตกปลาไหมคะคุณบอม
ก็คล้ายๆกันครับผม
อันนี้คือเหยื่อ
แต่คนละเหยื่อ
คุณบูมทำอะไรก็ไม่รู้นะคะ นี่อันนี้คนที่หล่อที่สุดในแก๊งนะคะ ตอนนี้หนุ่มๆก็กำลังตกหมึกกันนะคะ จริงๆแล้วต้องรอดูบรรยากาศช่วงเย็นนะตรงนี้คือเขาอ่ะจะเปิดไฟเปิดอะไรตรงนี้แหละ จะได้ feel บรรยากาศที่สวยกว่านี้เราจะตกถึง5 ทุ่ม ไม่ได้หรอกมั้งนะ ตกหมึกกับตกน้ำอันไหนน่ากลัวกว่ากัน ลงน้ำนี่ความลึกเท่าไหร่คะ
ยืนก็แค่เอวเอง
เวอร์
ถ้าถีบคนลงน้ำเสียค่าปรับ
แรงมาก
ให้เขาว่ายขึ้นฝั่งเอง
แรงมาก กู้ชีพช่วยชีวิต เขาบอกว่าต้องช่วยตัวเอง
แรงมากอันนี้แรง
เขามีห้องใต้ท้องเรืออยู่เดี๋ยวดำลงไปทางห้องใต้ท้องเรือ
ตกกระดกนี้เพื่ออะไร
กระโดดให้มันติดไงถ้ามันมากินเหยื่อแล้วนะจะ เกี่ยวติด
กระตุกบ่อยๆ
ใช่
ให้ดูหน่อย
โอ้พี่
เขาบอกว่าเขาตกได้ทีเป็นละ500 โลอะเคยมีคนแบบตั้งใจมาแบบแค่ตกหมึกเฉยๆไหมคะ
มันจะมีเอฟ
ใช่มีพี่ บางครั้งมีสั่งน้ำแค่ขวดเดียวเขาก็นั่งตกหมึกยาวเขาตกได้อะพี่
อ๋อ
เราจำเป็นไม่ต้องเอาลงลึก
แล้วเขาได้เยอะไหม
เอาลงลึกกว่านี้ก็ได้พี่
เขาได้เยอะไหมแบบ
เยอะพี่7-8 ตัวเลย
โอ้
แต่
เยอะแล้วนะ7-8 ตัวคุณบอมคุณจะได้กี่ตัววันนี้
บางโต๊ะก็ไม่ได้นะพี่
ฮะ ฮะ ฮะ
ตรงนี้ที่ไม่ได้ใช่
โต๊ะผมนี่แหละ
เมื่อกี้นะคะ เกิดเหตุการณ์โต๊ะข้างๆนะคะ ตกหมึกได้นู่น เดี๋ยวเท่านี้ค่ะฝั่งนี้ไม่ยอมแล้วไม่กินไม่กินจะตกอย่างเดียวนะคะเนี่ยระหว่างรอ ตกหมึกนะคะ เราไม่รู้ว่าไอคนที่ไปตกนี้จะตกได้ไหมเรากินรอนะคะ ใช่ไหมคะคุณแจง
เมาเรือค่ะ
เยี่ยม หมึกกรุบนะคะหมึกกรุบโฆษณาเข้าได้นะคะขอบคุณค่ะ ไม่น่าเชื่อว่ามีปลาแซลมอนอยู่บนกลางทะเลค่ะนี่นะ หัวเราะอะไร ไปตกหมึก กินวัวนะคะ กว่านี้นะ
ดู YouTube ก่อน
ดูวิธีทำดูวิธีตกก่อนใน YouTube อ่ะพี่บูม ครั้งแรกตื่นเต้นไม่เป็นไร จะได้กินไหมเนาะ เขามาตกเล่นเขาตกได้แล้วเขาก็ตกปล่อย
นี่ไงหมึกที่เราได้แล้ว
ได้ หมึกกรุบนะคะ เป็นไงคะรสชาติซาซิมิ
หมึกตกสดๆ
ค่อยๆพูดค่ะค่อยๆพูดจริงสดจริง
กรุบ หมึกกรุบ
ผ่านไปแล้วชั่วโมงครึ่งนะคะ ก็ยังสภาพเดิมกินข้าวเถอะเดี๋ยวมันจะเย็นซะก่อน
นก
มากินข้าวก่อนเข้าไปตกต่อ
กินข้าว
ไป ก็ตอนนี้นะคะ ผ่านไปแล้ว2ชั่วโมง ผ่านไปแล้ว2ชั่วโมงทีมงานก็ยังตกไม่ได้นะคะ น้องที่มาเมื่อสักครู่เนี้ยมาแป๊บเดียวตกได้แล้ว นะคะ อันนี้บรรยากาศตอนนี้ประมาณน่าจะ2ทุ่มแล้ว2ทุ่มเนี่ยบรรยากาศนี่โอ้โหกำลังขมัดเขม้นในการตกหมึกกันเลยนะคะ ไปดูบรรยากาศข้างบนกัน
ทบทวนเรื่องราวต่างๆทุกๆครั้งที่ฉันตื่นนอน
นี่อันนี้เป็นบรรยากาศตอนกลางคืนนะคะ ที่เขาเปิดไฟแล้วนะ ปลาหมึกตัวใหญ่มากเลยนะ แต่เรายังตกปลาหมึกไม่ได้เลย
เป็นไง เป็นไง เป็นไง
ตกหมึกได้ปู ไร
ได้ปูตกปู
กูอยากกินหมึก หมึกไม่ได้กินปู ตกหมึกได้ปูนะคะ
เอ้าหลุด
ตกหมึกได้ปู ในที่สุดนะคะ เราก็ได้จนได้นะคะ นี่ นี่ แม่มึงเอ้ยเอาถังมาใส่ถังมาใส่ มันคือตัวน้อยเนี่ย มันสิอิ่มกันป่ะ
หลับเลยวันนี้
ในที่สุด ก็ได้อีกตัวอุ้ยแดงตัวใหญ่อะอันเนี้ย
แต่ว่ามันไม่กินไอ้นี่เด้
เย่เย่โอ้ยมันอะไรอะมันพ่นน้ำเหรอ เดี๋ยวไม่เป็นไรก่อนนะครับต่อไปจะเป็นพ่น
พ่นหมึกแล้ว
อะ มันจะพ่นหมึกอีกเหรอ
ตัวใครตัวมันแล้วนะ นั่นไง
มันจะพ่นหมึกอ่ะ
ทำเลยก็ได้ครับเอาจะถ่ายรูปก่อนไหมเอาเดี๋ยวแป๊บนึงเอา
โอเคได้แล้วถ่ายแล้ว
น้ำจิ้ม
มา5 โมงได้2 ทุ่มครึ่ง
น้ำจิ้มรอแล้ว
จะกลับแล้วนะเมื่อกี้กะว่าจะกลับ3 ทุ่มแล้วนะ
นี่อันนี้ซาซิมิตัวแรกนะคะ อ้าวตัวเล็กจังเลย ตัวที่หนึ่งนะคะภาคภูมิใจตกตั้งแต่
ตั้งแต่5 โมง 17 นาฬิกา
ตอนนี้จะ3 ทุ่มแล้ว
ตอนนี้ 21 นาฬิกา
นี่ชิมนะคะ รีวิวซาซิมิ เป็นไงนะคะรสชาติเป็นยังไง
โอ้ยอดมากเลย5 โมงเย็นเนี่ย
อดมาตั้งแต่5 โมงเย็นเพื่อจะไปกินตอนนี้แหละ
ซื้อกินก็ไม่มีนะ หลับแล้วนะเหลือคุณนะ คุณบอมเหลือคุณคนเดียวนะ3 คนน่ะ
ตกหมึกได้ปู
ตกหมึกได้ปู
เอาสวิงมาด้วยรอบหน้า
เว้ย อร่อย อุ้ยตัวใหญ่มาก
เราต้องทำไงกันนะ
นั่นน่ะสิ
ติดขยะ
ติดขยะ มันติดขยะหรือเปล่า
ก็มีวิธีเดียวแหละพี่ดึงให้ลูกค้า การเลย ลองปล่อยดิลองปล่อยให้ไม่ได้ก็ซ้ายขวา
อาจจะหมดแล้ว
อ้วนหรือเปล่าวะ ดึงขึ้นมาเลยเลยถ้าอ้วนจะได้ดึงช่วยอะไรอ่ะ
มันคือหมึกแหละ
มันติดแค่เนี้ยนะตัวเริ่มเทิม
ทำไมเป็นตัว ที่ดึงแรงๆอะนะแรงอะนะ
เมื่อกี้มันงอเลยนะเนี่ย
ตัวแค่เนี้ย
ใช่ใช่
มันต้องช็อตแล้วแหละ ดึงตั้งนานอ่ะ
อ่ะพี่ ตะเกียบ
น้ำแล้ว
พี่บุ๋มอ้าปาก
เร็วดึงตั้งนานเนี่ยตัวนิดเดียวเอง
แล้วต้องทำอะไรกับมันมีไอ้นี่
กินเลยพี่คำเดียวเลย
คำเดียวเลยเหรอ
แต่มันเป็นอันนี้ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยเคี้ยวออก
ดึง3คนอะตัวเท่านี้
เดี๋ยว
ตัวเท่านี้
เขาเอา
ขอบคุณนะคะมาช่วยดึง ให้นุกให้นุกให้นุก
แจ้งให้หน่อย เอาเลยพี่แล้วก็ตามน้ำจิ้มตาม
ระวังระวังร่วงไปเข้าห้องน้ำ ได้ตัวเท่านี้พี่บูมเมื่อกี้เข้าไปเลยเหรอคะ แล้วก็เอาน้ำจิ้มตาม
ใช่หวาน
ไม่กิน
เอาเลยเอาเลย
เทน้ำจิ้มตามเทน้ำจิ้มตาม
ใช่
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
มันบด เราจะปิดคลิปแล้วนะคะด้วยการแดบรวม ซ้อมแดบมาตั้งนานคุณบอมจะปิดคลิปแล้วใช่ไหมขอขอบคุณ เดบมันหมดปะ1 2 3จบทริป One Day Trip ค่ะ บ๊ายบายเจอกันทริปหน้า
ฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งด้วยนะจ๊ะ
ตกคนเดียว2อันเลยเหรอ เดี๋ยวพี่เอาไปลง YouTube นะ
โอเคครับใช่ขอโทรศัพท์หน่อยเขาจะเอาผมพวกผมออก YouTube เอาไปกดติดตามก่อนแล้ว
บังคับน้องด้วยนะ
เดี๋ยวต้องบอกนะอีกกี่วันลง
หันมาบ๊ายบายหน่อยเร็วๆหันมาบ๊ายบายเลย